สวัสดีค่ะพบกับเช้าวันเสาร์ และ วันนี้นะอยู่เวรอีกแล้ว อยู่คนเดียวด้วย แต่ยังดีที่มีพี่เดนแม็กซิโลอยู่เป็นเพื่อน ซึ่งพี่เขาก็ round neuro เหมือนกัน <laughs> ก็ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเวรวันนี้จะเป็นยังไง ช่วงที่แล้วตอนเป็นรินดาดาเนี่ยก็คือไม่ค่อยได้ถ่ายเลยเพราะว่า หลังจากนั้นก็หลับ เดี๋ยวกินได้แล้วน้ำเกลือออกให้นะคะ คุณยายรอบนี้คุณยายเมาเหรอ
นะ
คุณยายยังเมาอีกเหรอเจ็ดสิบแปดปีแล้วเนี่ย คุณยายงดกินเลิกกินเลยเนาะเห็นไหมมันอร่อยเหรอ มันไม่แสบคอเหรอคุณป้า
แต่
ไม่แสบด้วยจะกินอย่างอื่นไหม กินอย่างอื่นไหม
คือกินอะไรอ่ะ
ชานมไข่มุก กินไหม
เอา
หมอว่าอร่อยกว่านะชานมไข่มุกอร่อยมากเลยหมอชอบมาก
เพื่อนมีเพื่อนเยอะ
รีวิวเวรวันนี้ด้วย บิงซูของเรา บิงซูของฉัน แล้วนั่นกินอะไรทำไมไม่กินบิงซู
มีในตู้เย็น
เราทั้งสามคนมีบิงซูนะคะ แต่ไม่มีเวลากินเลยค่ะ เนี่ยกูซื้อมาตั้งแต่เที่ยงเนี่ย
กำลังจะถามของใคร
เต็มเหลือเต็มเลย
กำลังถามว่าของใครคนเขากินได้ไหม
กินเลย ก่อนที่มันจะไม่หมด
ขอชิ้นหนึ่ง
เอาเลย เอาเลยสู เป็นไง เย็นไหม
เย็น
หมายถึงเวนเหรอ
ใส่กรอบ
ฮัลโหลค่ะ
สายล้างไตเขาอะเหรอคะ อ๋อโอเคค่ะ
อ๋อโอเค ไปค่ะ เราไปรับ consult กันเถอะค่ะ เอาไปเก็บ ไม่ต้องกิน
ๆกินค่ะ
เอาไปเก็บหรือถือไปกินไหม
ให้เขารู้
เวอร์ไปหน่อย
ให้เขารู้ว่ากูยังไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย
ว่ากูยังไม่ทำอะไร
กูเพิ่งได้พักจาก neuro ขอดูชานมไข่มุก ทุกอย่างที่เรากินในเวรวันนี้ก็คือเป็นทุกอย่างที่เราห้ามคนไข้กิน
ถ้าเดินทางเสา
ตอนนี้คือทุกคนมองเพราะกูถือกล้องขึ้นมา
ก็มาดีค่ะ เขาสวยไงเขาเลยมอง
เราจะ เราต้องเราพูดดังมากเลยอะว่าเราสวย
ก็สวยค่ะ
แต่จริงๆความสวยฉันมันแบบมันไม่ใช่แค่พูดธรรมดา มันคือสวยตะโกนอยู่แล้ว
ก็สวยไม่สวยน้อยหน่อยก็จะ
อืม ส่วนของเราก็คือ สวยครับ สวย สวยมากเลยน้องน้ำ นี่ขอบคุณสาวศัลยกรรมประจำตัวของฉัน
เลยเหรอประจำตัวเลยเหรอ
ล้อเล่น ฉันจะไม่ใช้บริการศัลยกรรม เข็มและมีดและเลือด มีหลักฐานเป็นคลิปที่ฉันโดนเจาะเลือดอยู่ใน YouTube ฉัน
เธอเคยโดนสอบตอนไหนเหรออุ้ยหรือว่าฉันยังไม่ดูคลิปนั้น
ไม่มันมัน มันมันเป็นแลบมันมันเป็นแบบโอ้ยคลิปทำแลบตั้งแต่สมัยสมัยปีสองอ่ะอาจารย์ให้แบบทำตรวจหากรุ๊ป
อ๋อ
เอ บี โอ ที่แบบเอามาใส่สไลด์แล้วก็
อ๋อ
ให้มันตกตะกอนอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืมกูกรีดลั่นห้องเพื่อนเพื่อนอินเดียมาปลอบกันเต็มเลย
เอ็นดูเพื่อนเพื่อนมันมีเพื่อนน้องอะเคยแบบตอนนั้นอยู่ปีสี่แล้วตอนนั้นวนวอร์ดเด็ก
อืม อืม
แล้วก็คือแบบการจะ แอล พี เด็กอะก็คือเจาะเจาะไขสันหลังเนาะ
นะฮะ
แล้วก็คือเข็มมันยาวไงเปิดมาเพื่อนล้ม
<laughs>
บี พี แบบเหลือแปดสิบหกสิบอะไรเงี้ย
เฮ้ยเข้าฉันตอนอยู่จีนฉันอาจารย์ให้เข้าไปดูซีซ่าเคสหนึ่งแล้วมันบล็อกหลัง
เออ อ๋อ
กูเห็นเข็มบล็อกหลังก็คือ
อืม
ถอยไปนั่งติดกำแพงเลยจ้ะเย้วันตอนนี้เวลา สองทุ่มครึ่งก็คือเพิ่งตีอเลสกันเสร็จตะกี้ซึ่งอเลสตอน สิบแปดจุดหนึ่งหก น.ตีอเลสเสร็จสองทุ่มครึ่งหนำซ้ำประกาศ code blue จะบอกให้พวกกูไปเก็บเซตก่อน <laughs> งงมาก
บอก บอกว่าศัลยกรรมอย่าเพิ่งไปค่ะเก็บเซตก่อน
เก็บเซตตะโกนด้วย
บอกว่าเอาน้อง extern อยู่ก็ได้
แล้วใครจะปั๊มให้ intern อ่ะดีนาลีหนึ่ง
ก็เลย
แอม ไอ วี คิว สามมิลอย่างนี้เหรอไม่ไม่ได้ปะ
คือจนเพื่อนนะบอกว่าเอ้ยแกไปเลย เดี๋ยวเก็บไว้
ขอบคุณเพื่อนที่ยังมีความเป็นคน
งงมากเฮ้ยแบบเฮ้ยเราเราเรียงลำดับความสำคัญกันหน่อยไหมอ่ะแบบ
รับไม่ได้ เรามากินยำแซ่บๆกันเถอะค่ะพี่น้ำแข็งจำเวรที่แล้วเราได้ไหมคะเวรสกหกของเราที่
ปล่อย จ้า
vlog ที่แล้วด้วย ใน vlog ที่แล้วเราตีอเลสกันสามสิบนาที
จำได้แล้วเสร็จแล้วสามสิบนาทีแล้วก็ปั๊มขึ้นค่ะ วนมาเจอกันอีกครั้งแล้วก็อเลสอีกแล้ว
เย้พอแล้ว
ต้องถ่าย vlog อีกแล้ว
เลยถ่ายกับยายออมอีกแล้ว